สวัสดีเจ้า วันนี้มาถ่ายพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะเจ้าเนาะ เพลงโปงลางบรรเลงนะเจ้าเนาะ โปงลางของภาคอีสานเจ้า ไม่ติดลิขสิทธิ์เจ้า จากคำแปลง Channel นะเจ้าเนาะ ม่วนดีเจ้า ขออนุญาตใช้เพลงนี้นะเจ้าเนาะ ม่วนดีเจ้า ดูวิวรอบๆดีเจ้า วิวท้องฟ้าเจ้า ต้นไม้ใบหญ้า ก็เตื้อเป็นทุ่งนาเจ้า เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันจนพระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าเลยนะเจ้า เจ้านาเปิ้นเผาใบหญ้านะเจ้าเนาะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆเจ้า นี่ตี้เลี้ยงวัวเปิ้นนะเจ้าเนาะ มาชมบรรยากาศยามเย็นที่ ท้องทุ่งนานะเจ้าเนาะ ประเดี๋ยวเป็นสถานที่เลี้ยงวัวเจ้า เพราะบ่มีข้าวแล้วนะเจ้าเนาะ ข้าวเปิ้นเก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยววนมาหาพระอาทิตย์นะเจ้าเนาะ กัวลับขอบฟ้า ยังอยู่นะเจ้าเนาะ พระอาทิตย์ถ้าใกล้จะตกดินนี่ดวงใหญ่เจ้า เพลงโปงลางนี่ม่วนดีนะเจ้าเนาะ ขอรบกวนนำ ดนตรีที่ปฏิดลิขสิทธิ์เนี่ยเจ้ามาใจนะเจ้า จากช่องคำแปง Channel นะเจ้าเนาะ ยอดดูปะนักนักเจ้า ขอบพระคุณนะเจ้าเจ้าของ โปงลางนะเจ้า กดให้เพิ่นก่อนนะเจ้าเนาะ กดติดตามตัวเจ้า โปงลาง Channel นะเจ้าเนาะ คนเหนือแต่ฟังเพลงอีสานนะเจ้าเนาะ วิวสวยงามเจ้า ต้องไปย้ายไปตังใดนะเจ้าเนาะจะได้ดูพระอาทิตย์ ตกดินนะเจ้า ตรงที่เห็นนี่จะเป็นภูเขานะเจ้า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นก็เจ้าภูเขานะเจ้า ภูเขาอยู่ไกลๆเจ้า นี่ก็ต้นไม้เนาะ มันย้อนแสงมันก็จะดำเจ้า แต่อยากอยากได้พระอาทิตย์นะเจ้าเนาะ บ้านของระวีอยู่ใกล้ตงนะเจ้าเนาะ ก็เลยมีแต่ฉากธรรมชาติ ฉากบ้านป่าบ้านดอยนะเจ้า พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วเจ้า กล้องตั้งบ่ได้นะเจ้าอาจจะดิ้นหน่อยนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวลองตั้งตรงนี้นะเจ้าเนาะ ก่อกล้องล้มเจ้า เพราะว่ามัน ตี้มันบ่เสมอกันนะเจ้าเนาะ ต้องถือไว้ตัวนะเจ้าเนาะ ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วเจ้า ปิดเพลงก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ดูดวงอาทิตย์ชัดๆนะเจ้าเนาะ แบตก็ใกล้จะหมดเจ้า ฝั่งตรงข้ามกับพระอาทิตย์นะจ๊ะเนาะ ต้องเปิดเพลงแล้วก็จะได้ยินเสียงเพลงจาก อันนี้นะจ๊ะ เปิดเพลงดีกว่าเนาะ ได้ยินเสียงเพลงจากหมู่บ้านเจ้า มาดูวิวบรรยากาศตอนเย็นด้วยกันเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่เข้ามารับชมเจ้า มาดู บ้านป่าด้วยกันนะเจ้าเนาะ บ้านป่าบ้านเขา พระอาทิตย์ตกดินแล้วเรื่อยๆ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะเจ้า
ปีใหม่เนี้ยที่อยากเริ่มให้ strong หวังสิ่ง
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว เพลงก็จบแล้วจ้อยแล้ว เพลงจบซะแล้ว เดี๋ยวมาดูความมืดนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศความมืด เพลงจบก็มีอันเนี้ยจ้ะ มีเสียงสุภาพบุรุษขึ้นมา คงมาเป็นอย่างนะจ๊ะเนาะ น้อยเดียว รับขอบฟ้าแต่แต่เจ้าเนี่ย พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า มืดแล้วเจ้า ต้องกลับบ้านแล้วเจ้า